ไลลไล่ลยปลามาปอยตุกปอยตุกปลาแดงก็นี่ปลาปอยมัมีแต่ปลาทับทิมนึงว่ดไปพอแล้วตถึงจะเต็มคู่ถูกเลยอ้โหโอ้ตัฟูงเฮ้ยมีปลาเหรเฮ้ยเฮ้ยบอกนี่ตื่นจะเต็มคู่หลอกนี่ ทายสวัสดีสวัสดีพี่ที่ทกำลังจะตามกับส้มสวัสดีตอนคขำๆทุกคนเลยวันนี้พิลึกพิโล,ละอะไรพายุเข้าทุกคนผลตกตั้งแต่เช้าๆตั้งแต่ชีโมงห้าโมงเช้านะตอนนี้สามโมงแรงสามโมงปา่าขึ้นยอดสิบหกโมงนแล้วผนหากะเชา้าหากะลงเพลงได้มาเลงโงงกับผู้พายแม่ผู้พากับแต่ว่าไม่ได้มาฝนตกแห้งเกินก็เลยไม่ได้มาโง,งูกับหากะป่อยไรเอาหายกันนี่เดี๋ยววันนี้ชิลงไปพยายามโตก่อน ตวงกะยิบเอาเอามุ้งนี่แหละเอาเอามุ้งเอาแยงละยิบไปโตวงไปยาบุ่งเขาเชื่อสารบายฮะการลกก็มีแต่ปลาเขาทุกคนเลยปลาปล่อยนะปลาธรรมชาติน่าจะบ่มีหรอกเดี๋ยวได้กะยาดน้ำเดียจะมาดรือบ่หืมวะหลุดนี่กันนึกมือตื้อๆอยู่ได้ข้าวนี้วันที่สามสิบสามสิบเอ็ดหัยุเข้านะอีแล้วผายเ่ไป เห็ดน้ำลหลชามอันยังอยู่นะทุกคนเลยขันน้ำสาระบายลหลคู่เดียวนะน่าจะหล่นผายนี่มันเปลี่ยนโคอยด้เจ้ะโคยโคยง่ายเติมได้ผัดสาระบายผัดคู่นี่น้อยนึงปีหน้ายัางแถมไม่แถมผายเลยแถมขึ้นเป็นไฮนาเชื่อ ฟังนั้นปเป็นใจจะดียุถืออยู่บ่าเขา้าเขา้าอันเทงียนอย่างนี้ได้เ,เพื่อว่ากินเลยนี่เอาไปผัวนั่นนี่นี่นอเอาไว้เอาพะนะาชกตูน้นี่ปลาขาวนี่ชกเอาพน้า,านะนขาตรงนี้มันยุ่ง นอ้ยอยเลงแต่ขมุนมนโนโ่นน้อยยังวะสามตัวติดแม่กระเด้อนี่ตงอารนหาเงินได้ฮะ พอดตีจี้กิขนข้าวเนี่ยตอโตแล้วปลาค้าวน,นี่ปลา,าธรรมชาตินี่พยายามโต่งี้นี่มีตัวไหลอีกตัวหนึ่องอยู่นี่โต่งอะหารกระเชื่อมวัวตานี่มันปแล้วเพราะว่าน้ำลายปลาน,นี้แล้ว Bày phải bố Bày đấy chứ Bày đó bố một cặp con đi Hãy subscribe ลายลีลายลี่าหน้าโอตุตุปลาแดงก็นีป่ปลาปล่อยาดูมาเหนลูมาล้เ๋ยอฟุเดี๋ยวมยววังเงี้ย่นต่ปลาาล่งมานี่นะนี่ปลาแดง,งน,นี่ ามมันป่ามกเย็นนเห็ดมาแล้ว <fella> ม <Great. S 1> ันปลาพระเจ้าได้นหปลาลงขนาดโลกแก่เรงได้คู้มผาเห็ดอรอ่างี้ทอดเอาไงด้ ไปล่เปลาทับทิมึ่ง เอาไป fun, า็นก er. ้อเก้าได้ปาก้อนพวกนี้กวอยายคือเก้า อ่ะตัวน้อยก็มีตัวนี้น่าจะเป็นปล่อยตำาลักมันมีลายปาดใหญ่ปล่อยตัวลายตัวนี้เ้พ <c oughs> <ป>ุดึงพุดึงขึ้นพุเออพอไอ้เจอนี<ป>นาลายเติบละ <c oughs> เายกันแลบก็มีตายแล้วไปแกลบนี่ปลาขมันลกลาชนิดอะไรโดยนี่กระเปลาขมันนี้ปลาน้ตเก็อไมเอามาปลาน้ยกันไม่แกงวะมัน

là cho nhìn tệ thơ cho mất đó à, Ông chị ao đây, phải là đây แเล้วต,ต็มนเต็มคูด้วยเ้ิคงทะเนี่ยังมีอยูจาก่านี่แค่ันยังมายามีวันเม่อ,อยังมายามอีกน้ำยังหลแห้งอยู่ ้ตาเนเบิกเอาทุกคนเลยลงทนึ่งเองช่ำนี่นันี่หลายเธอเนี่ยช่วงค่อยอยู่ป้าเนี่ยฝนตกแห้งเขาไม่กผพาอยู่เขามีมาเบิกงดีวอวช่ำสีเอาตานะครับมารับนะได้เป็นห้าหกชิปเขาเอาพี่เด้น้ำยาหลักแห้งลเลยใส่น้ำลกนลยทุกคน เลยตัวปล่อยกันจูร่มกระโดอยู <Glenn tuvo> ่นี่แล้วตาขมันทั้งหมดนี่เอาตายตายแล้วตายก็ นี่นกมาแล้วนกมงนตเละไมองหัดตัวเยอนบ่นกน่าเล่นกันนกไปขึ้นภัยนะชู่ๆกันเนีชู้ลกก็ร้องถูกปอเชียงกันจากทืเลล้านหัด ไม่ได้ว่าทับทิพย์มันเชื้อลายตายแล้วแตนนนะ่นัน่นเอาไปเกลี่ยนะขมันชิ้ต้องมันชิ้ต้องมันปล่อยกับชิ้ต้องมันยังเราไป lọt bòi, rơi lọt Kín ba đi bòi mất นี่มารอดปากกล็บตายนะงัแล้วมันมีูรึเปลาไม่รู้ว่าเนี่ยมอดมาฮันมันจรอดิวจะรอดนี่เนาะมีตายแล้วตอนนี้ก็ัมาอยู่ตัวผักนี้ทุกคนเลยถุนยางไองไปเลย นี Mirror, ais, Diamond, ่ลังด kind of ึกๆอยู่นี่ปล่อยขึ้นชูพายคือเก้าผูบอลงผูอาไหมไมมีรอดเด้อแป๊บปะเปนยังลายยังเลยิศเครื่องผูมาที่นี่ปล่อยมดชลายปลาปล่อยดิเห็นปลาเลี้ยงปลาปล่อยข้างนปลาปล่อย ลงมายาบไหมกินข้าวยาลงมายาไหมปลากระลึกเลยทุกคนบ่ได้ลายบ่เลยตลอนเก็บจะได้ลายได้ถึงครึ่งคู่อันนี้เด็กงงเลยเดี๋ดวยวชิพากันเมื่อแล้วเลยนะนึกไปเอางงแล้วก็ไปยามแล้วก็เมืม่อเนี่ยเนียจับไม่จับไม่ปุกกปุกกระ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 ปุกแดงอันนี้กระปุกแดงทุกคนเลย Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn ลงแล้วลงนี่อลี่ึ้นแน่น่ะครับแค่ลงรถใหญ่เลยลงหมดละตายตายอลี

หมว่ญญา,นะานี้ติดขครื่องคูคือเกาวไปกินยาทั้งหมดแบบนี้โอ้ยปวดพอยแล้นี่คือได้แต่ซึ่งหุม่มมยเึิงหุ่ย่างลายอยู่นี่มาตัวลายจะเจอไอ้ลูกนั้นไปกินยาทั้งหมดรอบนี้นะลึก่องป่าเรื่งลงูกล้วนี่มันพูนมันน้ำล้นเนี่ย Lúc đồ Tại bố vào. Hử? Ừ. Ừ. ม ma ่มากพ่อคือเก้าว <c oughs> oh, no, ่าต้นปาพ่อให้หมดรอบนี้ม่เนานงชิลงชิลงมาชิลงมารอบรอนี่กินวมีอาจักโตทุกคนรอบีนะพ่อมันคือเก่าอืมต ก็นี่เนี่ยดับอยู่ห้าหกชิปหรื่บงนะกขุยเนี่ยมันจะลงหมดมันอยู่อ่างมันอยู่อ่างอยู่ถึงนี่วันนี้ก็ลาอยู่ป่านะ,นะมันอยู่หน้ายอย่างนี้ทุกคนเลยลายลายตามนี้ วิทย์ช่วงเดินนี่วิทย์แหละเออได้ป่าได้กินก็ได้้บบมันอยู่วนนี้ป่านี่อ่านกังเครงเนื้อพลาอยู่นี่ป่านี่มันค้างอยู่แถวนี้อยู่นี่อืนน่นเต็มเต็มนี่เาอื่นนี่ จ้องความเนี่ยเอา้าตัดภาพมาตอนโมแหลงจะกินข้าวทุกคนเลยหนาวพอภาพเลยนะ <c oughs> หนวอืมอืมของกินกับปลาเลยปลาที่ปลาทอดครับอ๋อปลาปลาเลยมากินข้าวแรงไปว่าเอ้ยกินข้าวลูกมากินข้าวมากินวะ

Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn เพื่อนได้กินปลาแล้วเน่เมื่อกินไข่แล้วเนาะเนาะกินข้าวกินน้ำก่อนแต่คนเลยคลิปนี้เอาไว้ชั้นนี้ก่อน